สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชร และดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ มีหลายเรื่องร้อนเลยทีเดียว
สุขสุดสัปดาห์
เราจะจับตาเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกคะ
ไปส่องกล้องนโยบายของรัฐบาลหน่อยนะ โดยเฉพาะนโยบายเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคงนี่
ค่ะ
ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ
จะมีการแถลงกันสรุปก็คือ 29 และ 30 กันยายน
2 วัน
2 วันนะคะ
นะฮะ วันนี้ไปส่องกล้องเรื่องนโยบายความมั่นคงนะแต่ไปขีดเส้นใต้ตรงนี้น้องหมิวท่านผู้ชมคือเรื่องของไทยกัมพูชา
ค่ะ
มันมีอยู่นโยบายอยู่อันหนึ่งนะ อยู่ท่อนหนึ่งของรัฐบาลอนุทิน เรื่องของ MOU
ที่จะให้ทำประชามติ
อันนี้แหละครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ยกเลิกเลย ทำไมเขียนชัดเจนว่าตลอดจนทำประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ MOU บางคนบอกก็ดีแล้วให้ชาวบ้านประชาชนตัดสินใจเลย เรื่องนี้เราจะไปเติมมุมมองกัน
ได้ค่ะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยจากมหาวิทยาลัยรังสิตและอาจารย์ยังเป็นประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ ปัจจุบันผมเป็นคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะค้รับ
โอ กราบขออภัยอาจารัย์ด้วยค่ะ
คร บ
นี่สองครั้งแล้วต้องแก้ไขอาจารย์กลางจอเนี่ยนะอ้าวนัดหน้าไม่แก้ไขแล้วถูกเลย
ครับ ครับผม ครับผม
อาจารย์ปานเทพเองก็ได้รับการ เชื้อเชิญไปเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ปรึกษานะเรื่องการพิจารณา
ครับ ครับ
MOU 254344 นี่แหละของสภาผู้แทน
ครับ
ราษฎรใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อวานอาจารย์อย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นกับน้องหมิวไปแล้วว่านโยบายของรัฐบาลอนุทินนี่
ครับ
คือจะจัดทำประชามติ ตัดสินใจจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก
ครับ
MOU
ครับ
อาจารย์ปานเทพลองวิสัชนาหน่อย
ข้อแรกเลยนะครับ การเขียนข้อความที่เป็นสั้นๆที่เตรียมเอาไว้สำหรับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเขาเขียนไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็น MOU อะไร ว่าด้วยเรื่องของบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกัมพูชา
อ๋อ ครับ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไร ซึ่งจริงๆมันมี MOU หลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดนการสนับสนุนงบประมาณ หรืออื่นใดก็ไม่ทราบ มันเปิดช่องทำให้เกิดการตีความ หรือดูกระแสสถานการณ์ตอนนี้ก็ได้ อันนี้ผมแปลความจากสิ่งที่เขียนเอาไว้
อ๋อ
เพราะเขียนไม่ชัดเหมือนเขียนไว้กว้างๆนะครับ
ครับ
ว่าจะทำการลงประชามติ แต่ถ้าดูคำสัมภาษณ์ย้อนหลังก่อนหน้านั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าคำพูดเรื่องของการยกเลิกมาจากคุณชัยชนกชิดชอบ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
เขาก็ระบุว่ายกเลิกแต่ว่าให้ทำประชามติ อันนี้เป็นคำพูดของคุณชัยชนกที่ผมเคยเห็นนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ ทีนี้เมื่อเป็นคำพูดแต่เดิมก็แปลว่าเขายังไม่ได้ผิดคำพูดในมิตินี้แม้ว่าจะพูดว่ายกเลิก แต่ถ้านักข่าวทั่วไปลงว่ายกเลิกเฉยๆเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าไปอ่านรายละเอียดจะมีคำสร้อยปิดท้ายว่าโดยการทำประชามติ
โดยการทำประชามติ
ทีนี้ ใช่ครับทีนี้ประการที่สองก็คือว่า ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้เป็นฝ่ายค้านอยู่ตอนนั้นเนี่ย ได้มีสส ท่านหนึ่งนะครับที่คุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
ครับ
เสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาว่าด้วยเรื่องของ MOU 2543 และ 2544 นะครับ
อืม
ซึ่งไม่ใช่คุณชัยชนกคนเดียวนะครับที่จริงมีหลายพรรคการเมืองที่เสนอในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ก็แปลว่ารัฐสภาโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะต้องตั้งกรรมาธิการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อศึกษาในเรื่องดังกล่าวนี้ นะครับ
ครับ
เมื่อศึกษาเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมาธิการก็เสนอให้คุณชัยชนกชิดชอบเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ครับ
โดยมีรองลำดับที่หนึ่งก็คือคุณจักรภพเพ็ญแขนะครับ
ครับ
และจะว่าไปแล้วผมเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะกรรมาธิการที่มีอำนาจในการลงมติใดๆนะครับก็มีเป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาท่านหนึ่งที่ถูกเชิญเข้าไป
ครับ ครับ
โดยข้อเสนอของคณะกรรมาธิการเท่านั้นนะครับทีนี้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ภูมิใจไทยจากเดิมเป็นฝ่ายค้านเนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายรัฐบาล พอมาเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วเนี่ยก็มีจริงๆแล้วมีอำนาจเต็มนะครับที่จะสามารถยกเลิก MOU ฉบับนี้ได้เลย
อืม
สืบเนื่องมาบอกว่า 1 MOU ฉบับนี้เป็นสนธิสัญญาก็จริงและ2ก็คือว่าอยู่ในฐานะกรอบการเจรจาที่ยังไม่ได้มีบทต่อการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตในมุมมองของหลายรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทีนี้การจะยกเลิกปกติแล้วถ้าอ้างอิงศาสตราจารย์ดร.สมปองสุจริตกุลท่านก็บอกว่า ถ้าจะยกเลิกจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำได้เลยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยไม่เห็นชอบด้วยแล้วก็ตามนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยเรื่องของการทำสนธิสัญญาปี 1969 หรือปี 2512 ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่า ในมาตรา 60 ถ้าเกิดกรณีที่มีการพิพาทโดยการละเมิดรุนแรงจากฝ่ายใดฝ่าย
อืม
คู่สัญญาหรือคู่กรณีอีกประเทศหนึ่ง สามารถยกเลิกสนธิสัญญานั้นได้เลย
อ๋อ
ขอย้ำว่าMOU 2543 เป็นสนธิสัญญาไปโดยปริยายอยู่แล้วนะครับประการที่หนึ่งก็คือมีการ ลงนามกันทั้งสองประเทศมีการบังคับใช้หลายมาตรการให้ปฏิบัติตาม นะครับและประการที่3ก็คือว่าได้มีการยื่นต่อเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนพฤษภาคม 2554 หมายถึงว่า
อืม
11 ปีผ่านไปนะตั้งแต่เป็น MOU สมัยคุณชวนหลีกภัย ไปเสนอขึ้นเข้าสู่เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติอีก 11 ปีต่อมาในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับซึ่งการขึ้นทะเบียนต่อเลขาธิการใหญ่มันจะมีผลนะครับต่อกฎบัตรสหประชาชาติในมาตรา 102 ว่ากรณีที่มีข้อพิพาทหรือสิ่งใดก็ตามที่มีสนธิสัญญาฉบับนั้นเนี่ย คู่กรณีสามารถยื่นต่อองค์การใดๆต่อขององค์การสหประชาชาติได้
อืม
อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับว่า
ครับ
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์คนอาจจะคิดว่าสงสัยจะไปใช้ในเวทีศาลโลกหรือเวทีใดเพื่อจะบอกว่าเรามีทวิภาคี
อืม
แต่มันไม่เกิดผลในเวทีศาลโลกเพราะเราแพ้นะครับในท้ายสุดในปี 2554 ที่เราขึ้นศาลโลกอีกครั้งในการตีความและไปแพ้การตีความปี 2556
ครับ
เพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าจะยกเลิก แม้ว่าจะยกเลิกจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้แต่พอเราพิจารณาจากอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยเรื่องของการทำสนธิสัญญาปี 1969 หรือปี 2512 มาตรา 60 เนี่ยการละเมิดอย่างรุนแรงเนี่ยในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วโดยสมบูรณ์ 1 กัมพูชาใช้อาวุธสงครามยิงฝ่ายไทยก่อน
ค่ะ
ยิงก่อนนะครับ 2 รายงานจากผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศดูคลื่นความถี่ความร้อน พบว่ากัมพูชารุกล้ำแผ่นดินไทยก่อนในพื้นที่ที่ต้องห้ามนะครับ 3 ก็คือว่านอกจากยิงก่อนแล้วเนี่ยยังยิงใส่พลเมืองไทย เลือกอาวุธนะครับ BM21 ซึ่งมีเป็นขีปนาวุธที่ไม่ได้จำกัดความแม่นยำคือยิงวงกว้างก็แปลว่าเจตนาจะใส่ให้คนไทยโดยที่ไม่สนใจว่าจะโดนอะไร
ครับ อืม
ผลก็คือยิงโรงพยาบาลไทยยิงปั๊มน้ำมันยิงไปยังสถานที่พลเรือนของไทยมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากประกอบกับมีการวางทุ่นระเบิดอีกทั้งยังเป็นพื้นที่แนวชายแดนมีการลุกล้ำสร้าง ชุมชนและโดยเฉพาะยิ่งสร้างสแกมเมอร์พนันออนไลน์นะครับแล้วก็แหล่งอาชญากรทางเทคโนโลยีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย บริเวณชายแดนที่เป็นพิพาททั้งหมดด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่ามันเข้าข่ายการละเมิดอย่างรุนแรงเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
อันนี้คู่กรณีสามารถ
นะครับ มีคนเสียชีวิต
ยกเลิกได้เลยอย่างที่อาจารย์สมปองว่าใช่ไหม
ยกเลิกได้เลยครับ ยกเลิกได้เลย ถูกต้องครับอันนี้ยกเลิกได้เลย
อ๋อ ถึงแม้ ที่อาจารย์ประเทศบอกเราจะไปภาษาชาวบ้านคือไปตีทะเบียนกับ UN ไว้แล้วก็ตามใช่ไหม
ถูกต้องก็ตามเพราะว่า
อ๋อ
มันอยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องของการทำสนธิสัญญาของกรุงเวียนนาซึ่งสหประชาชาติให้การรับรองนะครับในปี 1969 ก็แปลว่า เรามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้และถ้าเราไม่ยกเลิกฝั่งกัมพูชาก็จะบอกว่านี่ไงฝ่ายไทยเนี่ย ไม่ได้ใช้อาวุธสงครามเราเท่ากับว่ากัมพูชาฝ่ายไทยก็ละเมิดสนธิสัญญาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่เป็นข้อยุติและมันไม่สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์นี้ได้แล้ว
ถ้ายกเลิกแล้ว ยกเลิกเรา
ครับ
ต้องแจ้ง UN ไหมอาจารย์ปานเทพ
ข้อแรกเลยนะครับเราก็ต้องยกเลิกประกาศต่อคู่กรณีก่อนนะครับข้อที่2ก็ต้องแจ้งต่อเลขาธิการใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าเรายกเลิกสนธิสัญญานี้ไม่ได้เป็นความพร้อมใจของทั้งสองฝ่ายอีกต่อไปแล้วเนื่องจากมีการละเมิดอย่างรุนแรงและผมย้ำว่าเราจะยกเลิกได้อย่างมีความชอบธรรมก็ต่อเมื่อในชั่วโมงนี้ที่ยังทะเลาะกันอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่ความพิพาทหายไปแล้วมีความสัมพันธ์กันดีกลับมาชื่นมื่นและกลับมาเจรจากันใหม่หรือแม้กระทั่งเปิดด่านแล้วเนี่ยความชอบธรรมในเรื่องนี้จะค่อยๆลดลงเพราะคุณจะอ้างเหตุเดิมไม่ได้แล้วว่ามีการ
ทีนี้ คำถามสำคัญเว
พิพาทอย่างรุนแรงครับ
ลาอาจจะกระชับนิดเนี่ยคำถามสำคัญคือพอเขียนนโยบายอย่างนี้
ครับ
คืออาจจะยกเลิกแต่ให้ทำประชามตินี่อาจารย์คิดว่ามันจะไปได้ไหม work ไหม
ก็ขึ้นมันหนึ่งนะครับถ้าทำก็ต้องรีบทำอย่าไปผูกกับรัฐธรรมนูญนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าคุณไปผูกกับรัฐธรรมนูญเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการปลดล็อกสองเรื่องห
อืม
นึ่งประชาชนที่จะมาลงมติต้องเกินครึ่งหนึ่งของประชากรในประเทศ
อืม
สองครึ่งหนึ่งนั้นต้องได้ครึ่งหนึ่งนะครับของประชากรที่มาใช้สิทธิ์ถูกไหมครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณไปผูกกับรัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะกลายมีปัญหาเพราะคนอาจจะไม่อยากออกมาเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วจะทำให้ MOU ที่จะไปยกเลิกก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเป็นคนละเรื่องกันไม่ควรจะอยู่ในคำถามพ่วงโดยอ้างเพียงว่ากลัวเสียงบประมาณซ้ำซ้อนเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับและเป็นคนละบริบทกันคุณจะเอาแรงจูงใจในการตัดสินใจเรื่องหนึ่งมาผูกพันกับอีกเรื่องหนึ่งนั้นไม่ได้เพราะ
ครับ แปลความว่า
อย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
เข้าใจ
อย่างแค่เช่นแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณไม่ใช้สิทธิ์เกินครึ่งหนึ่งเนี่ย
แปล ครับ
ก็อาจจะต้องถือว่าไม่ต้องมีการแก้ไขต่อไปครับ
แปลความว่าอาจารย์ปานเทพไม่ขัดข้องถ้า เลือกที่จะทำประชามติแต่ต้องทำเลยไม่ต้องรอวันเลือกตั้งไม่ต้องรอเกี่ยวข้องรัฐธรรมนูญ
คือถ้า ครับในความเห็นผมเนี่ยนะครับผมไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติ
อ๋อครับ
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณอ้างจะอ้างมาตรา 60 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาปี 1969 คุณต้องอ้างโดยฉุกเฉินและทำทันทีไม่ใช่มาถามความเห็นของประชาชนแสดงว่ารัฐบาลยังไม่ได้ตระหนักว่ามันเป็นปัญหาฉุกเฉิน
อืม
ที่เป็นปัญหาร้ายแรงในสายตาของรัฐบาลแล้วกลับกลายเป็นให้ประชาชนตัดสินแสดงถึงความลังเลสงสัยของฝ่ายรัฐบาลเองส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้
อืม ครับ
และทำให้ยื้อเวลาออกไปและจะไปผูกพันกับเรื่องอื่นและรัฐบาลก็ไม่ได้แปลว่าจะมีเสถียรภาพนะครับเช่นอีก2
ครับ
เดือนข้างหน้าเกิดมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจากพรรคเพื่อไทยและคุณจะพ้นสภาพไปโดยที่คุณไปอ้างว่าไม่มีโอกาสแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เลยพลอยไม่ได้มีการลงมติเรื่อง MOU ด้วยมันจะกลายเป็นข้ออ้างทำให้การแก้ไข MOU ไม่สำเร็จครับ
ดังนั้นก็ ถ้าความหมายนี่คือใช้มติครม.เป็นเบื้องต้นยกเลิกเลย
ถูกต้อง ครับอันนี้ผมมองตรงข้ามว่าถ้าครม.ตัดสินใจยกเลิกตัวเองด้วยตัวเองนะครับมันจะสะท้อนถึงความกล้าหาญแสดงความชัดเจนและทำให้ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากประชาชนมากกว่าไปโยนให้ภาระเป็นของประชาชนครับ
ประมาณนั้นนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นไงน้องหมิว
เอาละค่ะ ก็ครบถ้วนทุกประเด็นได้ตามเวลาขอบพระคุณอาจารย์ปานเทพนะคะ
ไว้ประเด็นอื่นวันหลังอาจารย์ครับวันนี้กลับขอบคุณตามนี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆจะถามเรื่องธรรมดาซิตี้จะถามเรื่องชายแดนด้านอื่นแต่ว่าเวลาหมดแล้ว
เอ๊ะงั้นแปลว่าการทำประชามตินี่มันเป็น ประชามติเสียงข้างมากชั้นเดียวหรือสองชั้นพี่สำราญตอนนี้
ผมคิดว่าน่า
เป็นชั้นเดียวหรือเปล่า
ผมก็ยังงงน่าจะเป็นชั้นเดียวมากกว่า
แต่ที่อาจารย์ปานเทพพูดเนี่ยเหมือนจะเป็นประชามติสองชั้น
คือสองชั้น สองชั้นซึ่งจริงๆนี่คือเขาแก้ไปแล้ว
อ่า
เขาแก้ไปแล้วชั้นเดียวหมายถึงว่ามาผู้มีสิทธิ์ออกเสียง50 ล้าน
ค่ะ
มา15 ล้านก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าโหวตต้องชนะนะต้อง
ใช่ค่ะ